เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแจกเกม Stardow Valley พร้อม mod ภาษาไทยท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ต้องมาลงให้เสียเวลาเนาะเพราะในตัวเกมในตัวไฟล์เนี่ยมีพร้อม mod ภาษาไทยเลยนะท่านผู้ชมนะเล่นได้ 100% ท่านผู้ชมนะ <coughs> เวอร์ชันอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเขียนในคลิปเอาเนาะโอเคผมก็จะทิ้งลิงก์ MediaFire หรือลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยไว้ด้านล่างใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะให้เรากดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค <coughs> รอสักครู่ท่านผู้ชมนะ ถ้าเราโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราเข้ามาใน ES File Explorer นะเราต้องมีแอป ES File Explorer ในการแตกไฟล์ท่านผู้ชมนะให้เรากดเข้าตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะแป๊บแป๊บผมขอเอาปากกาก่อนนะให้เรากดเข้าตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค กดปึ๊บเข้าไป <coughs> แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด คำว่าดาวน์โหลดนั่นแหละโอเคไปกดเข้าไป <coughs> ให้หาไฟล์ที่มีชื่อว่า Stardow Valley ท่านผู้ชมนะนี่ผมก็จะหน้าตาไฟล์ก็จะมาประมาณแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะStardow Valley ภาษาไทยนะ โอเคให้เรากดค้าง ให้เรากดตรงที่เพิ่มเติมนะเดี๋ยวทำจุดให้ เดี๋ยวทำจุดให้เอาเฮ้ยช่างมันเถอะ ให้เรากดตรงที่เพิ่มเติมหรือ3จุดด้านล่างขวามือท่านผู้ชมนะกดเข้าไปเลย แล้วก็หาคำว่าแตกไฟล์ท่านผู้ชมนะเนี่ยแตกไฟล์เนี่ยแตกไฟล์ไว้ที่นะกดเข้าไปเลยท่านผู้ชมนะ โอเค ให้ถ้าเรากดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ Stardow Valley ภาษาไทย 1.4.5.151 นะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันกดตกลงมาเลยนะท่านผู้ชมนะกดไปเลย โอเคถ้าเรากดตกลงเสร็จแล้วตัวเกม ถ้าเรากดตกลงเสร็จแล้วตัวเกมนี่มันก็จะได้ตัวเกมแบบนี้มาท่านผู้ชมนะ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะ กดค้างกดเข้าไปเลยอ่ะกดเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็กดคำว่าติดตั้งท่านผู้ชมนะกดเข้าเลยนะติดตั้งอ่ะ แต่ผมจะไม่ติดตั้งแล้วกันเพราะผมมีนะเนาะไฟล์มันอะมีละ <coughs> โอเคท่านผู้ชมเป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้เนาะหวังว่าจะเล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานนะที่ผมแจกไปเนาะไม่ต้องไปเปลืองลง mod ภาษาไทยอ่ะในตัวเกมนะมี mod ภาษาไทยละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้วผมก็จะนำเกมมาแจกอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยว ดูก่อนนะได้จะมีเกมอะไรมาแจกอ่ะ โอ้คราวหน้านั่นน่ะ <laughs> ไปละ see you again next time goodbye แล้วท่านผู้ชมทุกคนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ